เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดอุบาสก 1. ตปุสสะ-ภัลลิกะ เอตทัคคะในฝ่ายผู้ถึงสรณกร 2. อนาถบิณฑิกะเศรษฐี เอตทัคคะในฝ่ายผู้เป็นทายก 3. จิตตครบดี เอตทัคคะในฝ่ายผู้เป็นธรรมกถึก 4. หัตถกะครบดี เอตทัคคะในฝ่ายผู้สงเคราะห์บริษัทด้วยสังฆวัตถุสี่ 5. พระเจ้ามหานามาสากยะ เอตทัคคะในฝ่ายผู้ถวายทานมีรสอันประณีต 6. อุคหะครบดี เอตทัคคะในฝ่ายผู้ให้ของเจริญจิต 7. อุคตะครบดี เอตทัคคะในฝ่ายผู้อุปถากภิกษุสงฆ์ 8. สุรอัมพัทธอุบาสก เอตทัคคะในฝ่ายผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว 9. หมอชีวกกุมารภัจ เอตทัคคะในฝ่ายผู้เลื่อมใสในบุคคล 10. นกุลบิดาครบดี เอตทัคคะในฝ่ายผู้มีความคุ้นเคย เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนาหมวดอุบาสก เสนอ ตอนที่หนึ่งตปุสสะ-ภัลลิกะ เอตทัคคะในฝ่ายผู้ถึงสรณกร เมื่อพระพุทธองค์ ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณใหม่ๆณภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์แล้ว ประทับเสวยวิมุตติสุขในสถานที่ต่างๆรวม7แห่งแห่งละ7วัน และในสัปดาห์ที่7อันเป็นสัปดาห์สุดท้ายพระพุทธองค์ประทับเสวยวิมุตติสุขที่ภายใต้ร่มไม้เจตอันได้นามว่าราชายตนะนั้น ขณะนั้นสมเด็จพระอมรินทราธิราชทรงดำริว่า พระผู้มีพระภาคตั้งแต่ตรัสรู้แล้วนับได้49วันถึงวันนี้พระองค์ ยังไม่ได้เสวยพระกยาหาร และถ่ายพระบังคนเลย สมควรที่พระองค์จะเสวยพระกยาหารและถ่ายพระบังคน จึงนำผลสมออันเป็นทิพยโอสถมาจากเทวโลกเข้าไปถวาย พระพุทธองค์ทรงรับมาเสวยแล้วทำสรีรจิตลงพระบังคน แล้วท้าวศาสนัย ก็อยู่เฝ้าถวายการปรนนิบัติพระพุทธองค์ด้วยจิตต่างๆมีถวายน้ำบ้วนพระโอษฐ์เป็นต้น ในครั้งนั้น มีพ่อค้าพาณิชย์สองพี่น้องชื่อตปุสสะกับภัลลิกะนำสินค้าบรรทุกกองเกวียนเดินทางมาจากอุกละชนบทผ่านมาทางนั้นด้วยอานุภาพแห่งเทวดาองค์หนึ่ง ซึ่งเคยเป็นญาติกับสองพ่อค้าในอดีตชาติ เห็นสองพ่อค้าแล้วคิดว่าพ่อค้าทั้งสองนี้ พากันลุ่มหลงวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารสิ้นกาลนาน ควรที่เราจะสงเคราะห์ให้ได้รับประโยชน์สุขอันอุดม จึงบันดาลให้โคพาเกวียนไปผิดทางแล้วแสดงตนให้ปรากฏ กล่าวชี้แนะให้สองพ่อค้านำสัตตุก้อนและสัตตุผงอันเป็นเสบียงทางเข้าไปถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า สองพ่อค้าก็ปฏิบัติตามน้อมนำข้าวสัตตุผงและข้าวสัตตุก้อนเข้าไปถวายพบพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ภายใต้ร่มไม้เจตประกอบด้วยทวัตติงสะมหาปุริสลักษณะ มีพระรัศมีรุ่งเรืองไม่เคยพบเห็นมาก่อนจึงคิดว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกซึ่งนับว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐของพวกตนยิ่งนักแล้วจึงเข้าไปกราบทูลพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระองค์จงทรงอนุเคราะห์รับบิณฑบาตไทยทาน เพื่อประโยชน์สุขแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองตลอดกาลนานเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงดำริว่า บาทของตถาคต ได้หายไปก่อนวันตรัสรู้ต้องรับข้าวมธุปายาสของนางสุชาดาด้วยพระหัตถ์หลังจากนั้นมายังไม่ได้เสวยพระกยาหารเลย บัดนี้สองพาณิชย์นำอาหารมาถวายตถาคตจะได้บาตรมาแต่ที่ไหน เมื่อพระพุทธองค์ทรงดำริอย่างนี้ทันใดนั้น ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ได้นำบาตรศิลาสีเขียวองค์ละใบ มาจากทิศทั้งสี่น้อมเข้าไปถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงดำริว่า บรรพชิตรูปหนึ่งไม่ควรมีบาตรเกินกว่าหนึ่งใบ จึงทรงอธิษฐานให้บาตรทั้งสี่ใบนั้นประสานเข้าเป็นใบเดียวกันแล้ว ทรงรับข้าวสัตตุก้อนและสัตตุผงของสองพาณิชย์ด้วยบาตรนั้น เมื่อเสร็จภัตกิจแล้วนายพาณิชย์สองพี่น้องกราบทูลแสดงตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระพุทธเจ้ากับพระธรรมเป็นสรณะเป็นที่พึ่งระลึกตลอดชีวิตเนื่องด้วยขณะนั้นยังไม่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกอุบาสกทั้งสองจึงได้นามว่าดเววาจิกะอุบาสก นับเป็นอุบาสกคู่แรกและคู่เดียวในโลกพูดถึงรัตนะสองประการ ก่อนที่อุบาสกทั้งสองจะกราบทูลลากลับไปนั้นได้ทูลขอสิ่งอันเป็นปูชนียวัตถุเพื่อนำไปประดิษฐานเป็นที่สักการบูชาอย่างบ้านเมืองของตนสืบไป พระพุทธองค์ทรงยกพระหัตถ์ขึ้นลูบพระเศียร พระเกศา8เส้นติดพระหัตถ์ออกมา จึงประทานให้แก่สองพ่อค้านั้นตามประสงค์ พ่อค้าทั้งสองได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายในฝ่ายผู้ถึงสรณะก่อน